สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ยามว่างเห็นไหม เลิกงาน ประมาณ เย็นๆแล้วแหละ แล้วก็ต้องกลับมาบ้านทำกับข้าวง่ายๆเตรียมของเตรียมอะไรกรรณิกายุ่งมากๆเลยแต่ก็ปลีกตัวไปเป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกมีแต่เรื่องกิน เนี่ยเดี๋ยวกรรณิกาก็ต้องซักผ้าปั่นผ้าเตรียมของเตรียมงานอีกไม่ได้อยู่เฉยนะจะบอกให้ เมื่อคืนตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็กรรณิกาก็ม้อยหลับไปอันนี้ทำเนื้อทอดกระเทียมพริกไทย ทำน้ำจิ้ม น้ำปลาพริกป่นง่ายๆไม่มีเวลาทำ พิถีพิถัน
いただきます。
ให้โดโซเมชิอังเล ท่านประธาน จอมวุ่นวาย จริงๆอ่ะหุงข้าวตั้งข้าวแล้วซื้อกับข้าวญี่ปุ่น 2-3 แฮกก็ได้ 50-60 บาทกินคนเดียวจะต้องรอให้เราทำประมาณเนี้ยมันเหนื่อยทุกอย่างเลยในชีวิตนะไม่มีใครรู้หรอกชีวิตดีดีดีจริงๆเลย เห็นไหมเนี่ย ขอให้เราได้ทำแกชอบแบบนี้แล้วเราก็เหนื่อยสายใจแทบจะขาดอยู่ในครัวก็พันแข้งพันขาเหมือนเด็กที่ไม่หย่านมอ่ะนี่เรื่องจริงกรรณิกาไม่ได้พูดเล่นนะ ไปไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็รอทำแอปเปิลอีกหน่อยนึงก่อน โอ้
うん、あれ
อร่อย
あれあれ
อร่อยไหม
あれ
ฮะ เขามิเต
あれあれ。
อร่อย <laughs> Family ครอบครัว กรรณิกาก็เนี่ยวันหนึ่งก็อยู่แต่แบบนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอกถ้ามีเวลาถลบก็ไปทะเลถลายเหมือนกัน อันนี้ก็คือชาบูชาบูของญี่ปุ่นนี่แหละผักมันน้อยไงเราก็เอาอะไรก็ได้เอาแต่ชอบกินเนื้อมากกว่าบางทีก็มีเนื้อหมู ไม่ได้เตรียมอะไรออกมาของมันก็อยู่ในช่องฟิตเนาะ จะทำน้ำจิ้มสุกี้ก็ไม่มีเวลาทำเห็นไหมชีวิตดีดีดีจริงๆเลยเนี่ยกรรณิกา คลิปนี้โอเคนะ กรรณิกาก็ มาระบายความในใจก็ไม่ได้ไปกดคลิป กดไลค์อะไรให้ใครเพราะช่วงนี้มันยุ่งงานมือแทบไม่ว่างเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนับว่า
いい奥さんね。
ตัด ใช่อีออกซังเหนื่อยอีออกซังเป็นภรรยาที่ดีเหนื่อย เหนื่อยเนี่ยมือเหนื่อยกับเด็กคนเนี้ย แล้วแอปเปิลน่ะมัน300กว่าต้นนะ ก็ตัดเลือกช่อไปวันนี้กรรณิกาก็ตัดเลือกช่อเอาใช่ปะเสร็จพอเลือกช่อเสร็จก็ เดี๋ยวก็ต้องไปไล่สวนอื่นอีกสวนนี้เพิ่งทำเป็นสวนแรกนะ สวนเอยาม่าสวนภูเขาอะทำเป็นสวนแรกเดี๋ยวก็ไปไล่ช่อเอาอีกเดี๋ยวก่อนอิตาไดกิมากินก่อน เดี๋ยวก็ไปไล่สวนอื่นตัดช่อทิ้งแบบนี้แหละ แล้วก็รอวันเขาโตเดี๋ยวไม่ถึง2 อาทิตย์ก็โตพึบพับโอ้โหมือไม่ได้ว่างเลยเรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีพนักงานผู้ชายมาอีกคนมาทำวันละ2-3 ชั่วโมง นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้สวนยาม่าทำไป2 วันแล้วกันนิกาเหนื่อยไล่ตัดเอาข้างล่างเอาก่อนมันเร็วหน่อยไง ตัดช่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตะกายปีนข้างบนประมาณอีก2 วันต้องเสร็จให้ได้ประมาณนี้ ถึงจะย้ายสวน4 วันเสร็จแต่ถ้าทำเทงกะแบบขั้นตอนแรกอ่ะเป็น10 กว่าวันอ่ะกว่าจะเสร็จอ่ะเกือบ10 กว่าวันอ่ะแต่ทำขั้นตอนนี้มันก็ง่ายสะดวกเร็วสำหรับเราไงแต่มันจะเหนื่อยที่หลัง โอเคนะเนี่ยโม้มากแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ Kannika ก็ไปกดไลค์ไปได้ทุกช่องทุกที่ไม่มีแบ่งว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น ไปหมดเป็นกลางหมด อยู่ที่เวลามันจะตรงหรือไม่ตรง Kannika ไม่ได้ไปนู่นไม่ได้ไปนี่ไม่ใช่นะ Kannika ใจกว้างไม่ใช่ว่าไม่ไปช่องนู้นไม่มาหาเราช่องนี้ไม่มาหาเราไม่ใช่ Kannika เหนื่อยสายใจแทบจะขาด ถ้าพี่ YouTube คนไหนที่มาหา Kannika โอ้โหเห็น Kannika จะตกใจ ทำงานอ่ะ
かわいい奥さんよ。かわいい奥さんよ。
คาวาอิน่ารัก
かわいい奥さんね。
คาวิโซ แปลว่าน่าสงสารคาวาอิแปลว่าน่ารัก
かわいいよ。
โอเคนะ อย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ
อร่อยอร่อย。